กล้วยทอดที่อร่อยที่สุดในอุทัยธานี
จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหมคะ
ได้
อร่อยที่สุดในอุทัย
เออ
อันนี้อะไรคะ
ข้าวเม่าค่ะ
ข้าวเม่าไส้กล้วย
นี่ก็ข้าวเม่า
กล้วยไข่ลูก
กล้วยไข่อันเนี้ย
อันนี้ขายยังไงคะ
อร่อยขนมโบราณ
อันเนี้ยถุง 20 30 นั่นแหละ
ถุงละ20 หรือ30ก็ได้ลูก
มีกล้วยมีมันเนี่ย
มีกล้วยมีมันนะคะเอาผสมกัน30ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
อ่า
นับชิ้นนะคะเดี๋ยวหนูขอกินก่อนชิ้นหนึ่ง
ได้ ชิมเลยอย่างเงี้ย
เอาเลยเอาชิมเอาชิมเย็นๆน่ะจะอร่อย
อย่างเงี้ยหนึบดีเนี่ยชิ้นเดียวๆนี่ขาวโอ้กล้วยลูก
อันนี้ยายขายมานานหรือยังคะ
สัก
ถามคนเก่าเนี่ย
30 40มั้ง
จะ40 ปีแล้วลูก
เป็นพี่น้องกันเหรอ
พี่สาวพี่น้องแล้วลูกสาวคนนี้
อันนี้คือลูกสาว
อุตสาหกรรมในครอบครัวลูก
อ๋อ
อยู่กัน
30-40 ปีเนาะ
มันนานแล้วนะ
ของป้าทั้งหมดเลยเนี่ยมันมีอยู่ในนั้นนะ
กล้วยก็คือกล้วยที่สวนเราเองป่ะคะ
ไม่อยากซื้อเขาเมื่อก่อนปลูกเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้มันตายไปแต่มันตายก็ไม่ได้เลยไม่ได้ดูแลมัน
นี่
อร่อยค่ะ ร้อน
หนึบเขาเรียกว่าหนึบอร่อย
อันนั้นมันร้อนร้อน
คือเราก็ทอดเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ทอดไปเรื่อยๆหมด
ทอดใหม่เรื่อยๆคุณยายสองคน
หมดแป้งในหม้อก็หยุด
คุณยายสองคน
จริงๆเนี่ยนะ
เพื่อนอยากชิมด้วยอ่ะเพื่อนอยาก
เป็นพี่น้องกัน
ถ้าร้อนจริงๆมาอร่อยแต่ว่าจะเย็นก่อน
ชิมด้วย
ต้อง
นู่นไงคุณยายตักแล้วไปชิมดิ
ต้องน้ำเหนียว
ชิมเลยลูกชิมเลย
เอาเลยเอาในนึงก็ได้
มามามา
นี่ค่ะ
อันนั้นมัน
อ้าวคนโน้นอ่ะมาชิม เอาลอง
นี่แหละค่ะเจ้าถิ่น
นะเจ้าถิ่นเนี้ย
อันเนี้ย
บอกกินมาตั้งแต่เด็ก
กล้วยกันเนี้ยไอเนี้ยเขาเรียกกล้วยหนึบเนี่ย จะอ่อนๆของผู้สูงวัยก็มีเนี่ย
มันจะไม่ค่อยหวานแล้วแต่มันจะเหนียว
ไม่หวานมันเหนียวเหนียว แต่ต้อง
ทอดทั้งวันเลยเหรอคะ
ถ้าไม่อะ
เดี๋ยวอีกพักน่าจะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวพักก็หมดแล้วแป้งหมดหม้อก็หยุด
เอาแบบนี้ถุงผสมเอาแต่กล้วยนะเอาแบบกล้วย 30
กล้วย
เนี่ยกำลังหนึบเนี่ย
หนึบหนึบ
เป็นไงเป็นไงรสชาติ
วันนี้ไม่มีหักมุก
เกลียดเกลียดการยกนิ้วเนี่ย <laughs> พูดดิวะ
อร่อยจริง
กล่องมัน
กล้วยหนึบๆจริงๆ
หนึบแต่ถ้ากล้วยอ่อนก็จะต้องสีคล้ำหน่อยนี่คนแก่
อ๋อ
วันนี้กล้วยหักมุกไม่มีมันกรอบนอกนุ่มใน
ใส่คนละถุง ใส่เดียวกัน นะหนูว่าลูก
ใส่ถุงเดียวกันเลยก็ได้ค่ะ
ก็มันก็ไม่หวานมากนะเพราะกล้วยมันหนึบ
แต่กล้วยหามไหมมันจะหนึบหนึบมันไม่เละ
อ๋อคือเราก็ทอดกล้วยที่หนึบๆนี่เลย
แต่มันยังไม่อ่อน
เหลืองแต่มันบ่มโอ่งมันไม่อ่อน
อ๋อมันก็เลยทำให้ดูแบบหนึบๆอ๋อแต่ถ้ามันสุกกว่านี้มันก็จะนิ่ม
หนึบหนึบ แต่นิ่มนิ่มคนแก่
มัน
อันนี้มัน
พี่สาวหนูมาซื้อทุกวันเลย ใช่ กินทุกวันเลย
กล้วยหนึบอันเนี้ย
มีน้ำหนักครึ่งอะ
อันนี้มันอะไรคะ
น้ำหนักครึ่ง
อันนี้มันลูก
มันแครอท
มันแครอท
มัน เทศแหละแต่เป็นชื่อมันแครอทดีนะ เขาไม่ปลูกกันแล้วอะไรมันขาวอ่ะ
อยู่กันตั้งไหนแล้วเนี่ยมากันเนี่ย
ก็ มาทีก็เขาบอกอะไรที่อร่อยหรือว่าอยู่นานๆก็ตามหากินก่อนเนาะ
จะ
หนูอยากลองกินอะไรแบบหนูจะไปกินอันนี้อยู่ค่ะเต้าหู้
ที่ไหนแล้วคะ
นี่ไงคะเต้าหู้ทอด
ได้เลยได้เลยไปสั่งจะกินนี่หรือจะกินไหน
อันนี้รสชาติโบราณลูก